จ้าแล้วจ้า
บ่จ้าขาน้อย เพิ่นสิพากันไปสิพากันไปซื้อต้นไม้เจ้าค่ะ
จ้าตลาดนะ
พระอาจารย์นิมนต์สะก่อนจะเฝ้าไป
มันหยังอีก
นิมนต์ก่อนขอน้อย
มีหมดก่อน
ฮะ
มีหมดก่อนจ้ะ มีหมดก่อน
มันหยัง
อาจารย์มานี่จะเข้าเนี่ย นิมนต์มาพี่เจ้าค่ะ
ว่ายังไง
นิมนต์แป๊บหนึ่งเจ้าค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเจ้าค่ะ
โอ้ยรองเท้ากูบ่ใส่ไม่รองเท้ากูบ่ใส่ย่างจุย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 ออกไป
เอ้ย
ยายเราซื้อผ้าตุ่มไว้ให้ มันแต่อาจารย์นั่นไปเชียงรายพุ่นก็เลยพันลืมมือนั้นก็ได้ <laughs> ก็เลยสิถวาย
เป็นแม่บ้านคุณบ่
ค่ะพากันไปซื้อผ้าก็เลย ก็เลยซื้อไว้ให้ถวายอาจารย์
วาง จะ อยู่จังหันก่อนบ่ล่ะ
บ่เจ้าค่ะสิได้พายายไปซื้อต้นไม้จ้ะ
ยะถาวะริวหะปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง เอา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 บอกยายว่าขอบใจเด้อ
วันนี้มันหนาวอากาศมันหนาว
มื้อนั้นก็ลืมติ
<laughs> อัน
มันหนาว อืม พอดีว่า
สิไปซื้อต้นไม้บ่
จ้า
เบิ่งเบิ่งต้นมะลิ
สันละเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างคนอีสานก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้ามื้อนี้มาให้กำลังใจสาวสว่างจ้า มื้อนี้กะสำบายดีจ้า
ไม่ใช่ชีพมันอาจารย์